สมเด็จวัดระฆังมาค้างที่หลวงพ่อวัดภุมรินทร์บ่อยๆก็คงจะมีราคา แล้วก็คงจะมีสมเด็จเยอะว่างั้น จะมีข่าวล่ำลือมา อยู่ต่อมาก็ เมื่อสิ้นบุญหลวงพ่อหลวงปู่ทิมแล้วก็ วัดก็เริ่มจะทรุดโทรมเพราะ ไม่ค่อยมีคนอุปถัมภ์ดูแล เจ้าอาวาสที่เป็นต่อจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ ไม่เป็นโลเป็นภัยไม่เก่ง ไม่มีพระมีฝีมือไม่มีหมอดูบนหมอโหราศาสตร์ไม่มี วัดก็เริ่มเสื่อมโทรมที่สุดจนมาถึงสมัย หลวงพ่อหนู หลวงพ่อหนูเนี่ยพระครูสถิตเนี่ย ตอนนั้นท่านเรียนหนังสืออยู่วัดระฆังเหมือนกัน หลวงพ่อหนูเนี่ยอยู่บางกอกน้อยอยู่วัดระฆัง อยู่วัดพญาธรรมวัดระฆังก็อยู่ใกล้ๆกัน ไปมาหาสู่ กัน กับ ข้าราชการผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนชาวอัมพวานี่แหละ ข้าราชการท่านนั้นเป็นมียศเป็น พลเรือเอกเป๋า พลเรือเอกเป๋าชัยฤทธิ์นะ เป็นข้าราชการผู้ใหญ่ทำงานอยู่ที่พระราชวังเดิม แล้วก็ได้รู้จักกับหลวงพ่อหนูเนี่ย ได้รู้จักกับพระครูสถิตสมุทรคุณ หลวงพ่อพระครูสถิตสมุทรคุณในสมัยท่านเรียนบาลีอยู่วัดระฆัง เรียนบาลีอยู่ วัด พญาธรรม แล้วก็ข้ามไปเรียนวิชาทางฝ่ายโลก ที่วัดคอกหมู ไปเรียนวิชาฝ่ายโลกที่ วัดพระเชตุพน สมัยนั้นก็เดินหน้า มุ่งเรียนอย่างเดียวว่างั้นนะมุ่งเรียนอย่างเดียว การปกครองก็ไม่เอาไม่ชอบ ให้เป็นผู้ปกครองก็ไม่ชอบเป็น นักเรียนนักศึกษาหาความรู้อย่างเดียว เพื่อจะไปประกอบอาชีพอ่ะ ไม่ตั้งใจจะอยู่เป็นพระตลอดชีวิต ตั้งใจจะออกไปศึกษา โลกภายนอก ที่สุดแล้วก็พลเรือเอกเป๋าชัยฤทธิ์ท่านกลับมาจังหวัดสมุทรสงคราม มาเห็นวัดภูมิรินทร์ทรุดโทรมไม่มีพระอยู่เป็นโลเป็นภัย ไม่มีพระดีว่างั้นมีแต่พระแย่ๆ ที่สุดแล้วก็กลับไปนิมนต์หลวงพ่อหนูเนี่ยพระครูสถิตเนี่ย ให้มาเป็นเจ้าวาดที่วัดภูมิรินทร์ให้หน่อย เพื่อจะมาดูแลวัดภูมิรินทร์ ให้มันอยู่ในสภาพที่ญาติโยมจะได้ทำบุญทำทานกันได้ เพื่อจะได้ ให้ญาติโยม ได้ ได้มีจิตศรัทธาทำบุญ แล้วก็นำลูกนำหลานเข้ามาบวชได้ว่างั้น ก็ไปอ้อนวอนกลับไปก็ไปอ้อนวอนหลวงพ่อ พระครูสถิตเนี่ย ให้มาเป็นเจ้าวาด ให้มาเป็นเจ้าวาดให้ หลวงพ่อท่านก็บอกว่าไม่ไปหรอกโยม ฉันจะสึกฉันจะ เรียนจบแล้วฉันจะสึก พลเอกประชาลิตก็อ้อนวอนว่าไปเถอะไปอยู่ให้สักปีสองปี วัดสภาพดีขึ้นแล้วค่อยกลับมาก็ได้หรือจะสึกหาลาเพศก็ไม่ว่าอะไร ที่สุดท่านก็ถูก อ้อนวอนไม่ได้ก็มา